เดี๋ยวแม่รู้อีกอาทิตย์หน้าแม่เอาผมที่หนีบผมมาให้อีก10
ขำอ่ะ
อัน ไม่น่าไปว่าลูกเขาเลยออกไปต้องโดนนักมวยแบบดักตามซอยแน่เลย ว่าลูกเขาบ่อยเหลือเกิน
จริง ก็หาท่าอยู่ตั้งนาน
บอกผมตรงนี้เลยนะ โยนลงไปเลยไหมล่ะ
เฮีย ไม่เอา
ไม่อาบน้ำทำไมผมไม่ต้องสระก็ได้
แล้วแต่จัดพี่ก็แล้วแต่จัด
จะได้ดูสระกัน3 คืนไง
เออจะไม่นอนคนเดียวดีละ
เออตอนแรกก็ว่าจะไม่สระ
ไม่เลยนะ
จะไม่สระ
สะเฮอะ
โอ้โหแม่งหนาวมาก
เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเอม
แต่วันนี้ยังไม่ค่อยหนาวเท่าเมื่อวาน
ทำไมทุกคนเรียกชื่อนั้น
ใครเรียกพี่ว่าเอม ไม่ได้เรียกเนาะ
น้องบอกว่าหนาว
มันหนาวมากเลยอ่ะวันนี้จะพูดว่าพี่เอมอะไรเนี่ย ใส่ร้ายน้องอ่ะ
เอ็มเป็นบ้าอะไรเอ็ม
เออใส่ร้ายน้องอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่น้ำมันไม่เรียกว่าพี่เหรอ
อะไรพี่น้ำไม่ใช่น้องอ่ะ
อ้าว ทำไมก็บอกเราเองก็บอกเราเองป่ะ
โอ้ ย
เราเป็นเพื่อนเธอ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 อย่างนั้นแหละพอเรียกเองก็มาบ่นโหเอง
อะไร
แล้วนี่ก็ยืนอยู่ตรงอ่างล้างหน้ามาชั่วโมงนึงไม่ทำอะไรเลย